สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ใน วิชาสุขภาพและความปลอดภัยในชีวิตนะครับรหัสวิชานะครับทช32005นะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับโดยครูบัญชาแสงฟ้าและ ครูทัศวรรณนามไพนะครับครูกศน.ตำบล นะครับ สังกัดสำนักงานกศน.อำเภอเมืองชลบุรี นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของบทที่4นะครับในเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยในชีวิตนะครับ เรื่องการบริหารจัดการชีวิตเพื่อสุขภาพ นะครับสำหรับวันนี้เนาะ สาระสำคัญของบทเรียนนี้นะครับมันก็จะว่าด้วยในเรื่องของปัจจุบันภาวะสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงมลพิษทางอากาศที่ไม่บริสุทธิ์รวมถึงพฤติกรรมการในการดำเนินชีวิตที่ละเลยการออกกำลังกายทำงานหนักหรือเครียด มากเกินไปการพักผ่อนน้อยและการเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม จึงต้องมีการบริหารจัดการชีวิตเพื่อสุขภาพฟื้นฟูสภาพร่างกายให้มีสภาพที่ดีขึ้น นะครับสาระสำคัญของบทเรียนนี้นะครับ เรามาเข้าเรื่องที่1เลยนะครับเรื่องที่1การวางแผนชีวิตเพื่อการมีสุขภาพที่ดี นะครับการวางแผนดูแลสุขภาพตนเอง และบุคคลในครอบครัวเป็นเรื่องที่มีคุณค่าอย่างยิ่งเพราะนอกจากจะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้ตัวเราเองและบุคคลใน ครอบครัวเกิดความกระตือรือร้นในการดูแลสุขภาพแล้วยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้สัมพันธภาพอันดีระหว่างสมาชิกทุกคนในครอบครัวซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างดีอันนำจะไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตได้นะครับการวางแผนการในการดูแลสุขภาพล่วงหน้าซึ่งจะช่วยให้เกิดผลดีดังนี้นะครับ 1. สามารถที่จะ กำหนดวิธีการหรือเลือกรูปแบบที่เหมาะสม กับการดำเนินชีวิตของตัวเราเองหรือบุคคล ในครอบครัวได้อย่างเหมาะสม 2. สามารถจะ กำหนดช่วงเวลาในการดูแลสุขภาพได้อย่างเหมาะสม 3. เป็นการเฝ้าระวังสุขภาพทั้งของตนเองและบุคคลในครอบครัว 4. ช่วยในการวางแผนเรื่องของเศรษฐกิจ และการเงินในครอบครัว 5. ส่งเสริมสุขภาพทั้งตนเองและบุคคลในครอบครัว 6. ทำให้คุณภาพชีวิตทั้งของตนเองและสมาชิกในครอบครัวดีขึ้นนะครับ เรื่องที่2นะครับ การตรวจสอบและประเมินสุขภาวะสุขภาพนะครับการประเมินหมายถึงการคาดคะเนหรือการประมาณค่านะครับสุขภาพก็หมายถึงสุขภาวะที่สมบูรณ์ และเชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมอย่างสมดุลทั้งมิติ ทางจิตวิญญาณทางสังคมทางกายและทางจิตนะครับ การประเมินสุขภาพหมายถึง การประมาณค่าความสมบูรณ์ทั้งกายทางจิตและทางสังคม ความสำคัญของการประเมินสุขภาพการประเมินสุขภาพเป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถรู้ตนเองว่ามีความเสี่ยงต่อสุขภาพอย่างไร สามารถตรวจสอบด้วยตนเองได้รู้เหตุผลของการเกิดภาวะเสี่ยงทางสุขภาพและสวัสดิภาพได้ นะครับ องค์ประกอบของสุขภาพ สุขภาพของคนเราจะดีหรือไม่ขึ้นอยู่3องค์ประกอบ3ส่วนดังนี้นะครับ 1. สุขภาพทางกายที่ดีสุขภาพดีหมายถึง การมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ระบบต่างๆในร่างกายทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นสามารถประกอบกิจกรรมต่างๆได้เป็นปกติ อันนี้คือสุขภาพทางกายที่ดีนะครับ 2. สุขภาพทางจิตที่ดี สุขภาพทางจิตที่ดีหมายถึง การสุขภาพของจิตใจที่ดีสามารถปรับตัวให้อยู่ในสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข 3. สุขภาพทางสังคมดีสุขภาพทางสังคมดีหมายถึง การดำรงชีวิตอยู่ใน ครอบครัวและสังคมอย่างมีความสุขสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีมีความขัดแย้งน้อยที่สุดนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องที่3นะครับการ ปรับพฤติกรรมสุขภาพนะครับการปรับพฤติกรรมสุขภาพนะครับ 1. พฤติกรรมเสี่ยงในด้านต่างๆเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญ ความเปลี่ยนแปลงทางด้านอาหารการกิน การกินนอกบ้านอย่างรีบเร่งอาหารสำเร็จรูปสัดส่วนของสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนและถูกต้องขาดการออกกำลังกายทำให้เกิดภาวะอ้วนนะครับ 2. นโยบายการสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า 3. การแพทย์แผนไทยและ การแพทย์ทางเลือกเป็นอีกทางเลือกที่สามารถนำมาผสมผสานปฏิบัติ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสร้างเสริมสุขภาพได้นะครับ 4. เพื่อส่งเสริมให้ผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยง มีแนวทางเลือกในการดูแลสุขภาพ และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีขึ้นนะครับต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของบทที่5นะครับการสังเคราะห์ และประเมินใช้ข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพนะครับในเรื่องของบทที่5บทนี้นะครับ สาระสำคัญของบทเรียนนะครับ ข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพ เป็นสิ่งจำเป็น และมีความสำคัญช่วยให้ความรู้ ช่วยในการตัดสินใจ ข้อมูลข่าวสารสุขภาพ อาจหมายถึงข้อมูล ข่าวสารทางการแพทย์และอนามัยประกอบด้วยข้อมูลสถานะสุขภาพ ข้อมูลสถานบริการ การให้บริการข้อมูลทรัพยากรสุขภาพ ซึ่งจะมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากนะครับสำหรับสาระสำคัญของบทเรียนที่ 5 นี้นะครับ เรื่องที่ 1 แหล่งข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพนะครับ แหล่งปฐมภูมิได้แก่การจัดเก็บข้อมูลของตนเอง อาจจะมาจาก การจดทะเบียน เช่น การแจ้งเกิดแจ้งตาย การย้ายที่อยู่ นะครับ การแจ้งนับหรือการสำรวจโดยตรง เช่น การสำรวจสุขภาวะสุขภาพของประชาชน ข้อมูลจากการส่งแบบสอบถามไปกรอกเป็นเฉพาะเรื่องๆนะครับ ต่อไป 2 แหล่งทุติยภูมินะครับ ได้แก่แหล่งที่ทำการเผยแพร่ข้อมูล แต่ไม่ได้ทำการเก็บรวบมุมในขั้นแรกของตนเองนะครับ ก็หากข้อมูลนั้นมีความครบถ้วนและตรงกับความต้องการ เช่น ก็จะมีกระทรวงสาธารณสุข มูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติ สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สถาบันรับรองคุณภาพ สถาน พยาบาล นะครับ สำนักงานกลางสารสนเทศบริการสุขภาพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพนะครับ หรือตัวย่อคือสสส.นะครับ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ หรือ อย.นะครับ ระบบสารสนเทศสุขภาพหมายถึง สารสนเทศที่เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยของประชาชน รวมถึงข้อมูลด้านทรัพยากรสาธารณสุข และกิจกรรมสาธารณสุข สารสนเทศสุขภาพมี 5 ประเภทได้แก่ ข้อ 1 1 นะครับ ข้อมูลด้านประชากรเศรษฐกิจและสังคม 2 ข้อมูลด้าน สถานสุขภาพ 3 ข้อมูลด้านทรัพยากรสาธารณสุข 4 ข้อมูลด้านกิจกรรมสาธารณสุข 5 ข้อมูลด้านการบริหารจัดการนะครับ ประโยชน์ของ สารสนเทศสุขภาพคือ ทำให้ทราบถึงสุขภาพปัญหาสุขภาพอนามัยของชุมชน ปัญหาอุปสรรคในการให้บริการสาธารณสุข มีประสิทธิผลดำเนินงาน บริการสาธารณสุขเพื่อใช้ในการวางแผนเพื่อแก้ปัญหาสาธารณสุขได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม นะครับ เรื่องที่2นะครับ วิธี แสวงหาและเลือกวิธีใช้ข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพนะครับ การใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารสุขภาพ การนำข้อมูลที่จัดเก็บ บันทึกเอง หรือนำมาจากแหล่งอื่นมารวบรวมประมวลผลนำเสนอ วิเคราะห์และแปลผลเพื่อนำไปประกอบกับการวางแผนกำหนดยุทธศาสตร์กำหนดตัวชี้วัดกำหนดเป้าหมายในการประเมินผลการดำเนินงานสาธารณสุขนะครับ ประเภท ของระบบข้อมูลข่าวสารสุขภาพที่กระทรวงสาธารณสุขได้รวบรวมไว้ได้แก่นะครับ 1. ข้อมูลสถานะ สุขภาพ 2. ข้อมูลบริการสุขภาพ 3. ข้อมูลทรัพยากรสุขภาพ 4. ข้อมูลตาม นโยบายยุทธศาสตร์ 5. ข้อมูลสภาวะเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องที่3นะครับ หลักการและวิธีการนำเสนอและเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด9ตัวนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ 1 คือจัดตั้งคลังข้อมูลด้านสุขภาพระดับชาติเพื่อจัดเก็บข้อมูล 2 เป็นศูนย์กลางเผยแพร่องค์ความรู้และการจัดการความรู้ KM นะครับ 3. จัดทำสถิติและข้อมูลที่สำคัญด้านสุขภาพ 4. เป็นศูนย์กลางให้บริการข้อมูล สถานะสุขภาพบริการสุขภาพ ทรัพยากรสุขภาพข้อมูลตามตัวชี้วัดตามยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับ ตัวที่5นะครับให้คำแนะนำแก่ผู้ขอใช้ข้อมูลต่างๆเช่นการใช้ประโยชน์ข้อมูลคำนิยามข้อ จำกัด ของข้อมูลได้นะครับ 6. วิเคราะห์ออกแบบ จัดทำเว็บไซต์ในส่วนของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์และกลุ่มภารกิจด้านข้อมูลข่าวสาร 7. ให้บริการเผยแพร่ข้อมูลทางเว็บไซต์และทางเอกสาร 8. งานห้องสมุดเพื่อให้บริการหนังสือวิชาการตำรา เอกสารวิชาการทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สุดท้ายนะครับข้อที่9นะครับวางระบบบำรุงรักษาฐานข้อมูลให้ปลอดภัยและสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ เรื่องที่5ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปมันเป็นบทที่6นะครับในเรื่องของการมีสติ ในเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยในชีวิตเนี่ย การมีสติเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนในเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยในชีวิตนะครับสาระสำคัญของบทเรียนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการฝึกสมาธินะครับการฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจมีความสงบไม่ฟุ้งซ่านและเป็นกลางทำให้เกิดความปล่อยวางลดอารมณ์ในเชิงลบ และความเข้าใจผิดได้สัมผัสกับความสุขอันแท้จริงที่อยู่ภายในจิตใจของตนเองนะครับ วิธีการฝึกสติแบบต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันมากมายหลายอย่างนะครับ ก็ จะมีนะครับ ตั้งแต่การตื่นนอนนะครับตื่นนอนในแต่ละวันก็ ให้ฝึกการทำสมาธิอย่างน้อยประมาณ 15-30 นาที นะครับให้เป็นประจำทุกๆครั้งนะครับหรืออาจจะมีการสวดมนต์ไหว้พระด้วยก็ได้นะครับ ต่อด้วยการเจริญสตินะครับคือระลึกถึงระลึกรู้ในการทำกิจวัตรส่วนตัวเช่น อาบน้ำแปรงฟันรับประทานอาหารหรือพูดจาพบปะสังสรรค์ทำกิจได้ ก็ให้มีสติระลึกรู้ว่าตื่นตัวอยู่เสมอ นะครับ ให้ฝึกสมาธิสลับกับการเจริญสติเช่น ทุกๆ 1-3 ชั่วโมงระยะเวลาอาจปรับเปลี่ยนได้ตามระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นสั้นหรือยาวได้ตามความเหมาะสมนะครับทั้งนี้ต้องแน่ใจว่า ในการปฏิบัติ ในแนวทางที่ถูกต้อง เมื่อเจริญสติได้คล่องขึ้น ให้เพิ่มการเจริญสติให้มากกว่าการทำสมาธิ ท่านที่มีภารกิจมากและต้องทำกิจกรรมงานต่างๆที่จะต้องพบปะติดต่อกับบุคคลอื่นๆให้หมั่นสำรวมกายวาจาใจอยู่เป็นนิจ ให้มีสติ ระลึกรู้อยู่กับงานนั้นๆนะครับขณะพูดเจรจาก็ให้มีสติระลึกรู้อยู่ นะครับ เพื่อเป็นการฝึกสมาธินะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนต่างๆนะครับของการเจริญสมาธิอาจจะมีในเรื่องของตอนกลางวันควรหาหนังสือธรรมะมาอ่านบ้างนะครับ ถ้าเห็นว่ามีอาการเบื่อหรืออ่อนล้าเกิดจากการตั้งใจเกินไปหรืออาจปฏิบัติไม่ถูกทางก็เป็นได้นะครับ มองโลกในแง่ดี นะครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะครับก่อนนอนทุกคืนนะครับให้อยู่กับสมาธิ ในอิริยาบถ นอนตะแคงขวา หรือเจริญสติจนกว่าจะหลับ นะครับ ทุกๆครั้งไปถ้าไม่หลับให้นอนดูรูปนอนจนกว่าจะหลับนะครับเป็นการฝึกสมาธินะครับดังในภาพนะครับก็จะมีภาพ ให้ดูอยู่ ก็จงอย่าคิด เอาเองว่าตนเองยังมีบุญวาสนาน้อยขอทำบุญทำทานไป จงอย่าดูถูกหมิ่นตัวเอง เมื่อเริ่มฝึกปฏิบัติและเจริญสติใหม่ๆนะครับ จงพยายามทำตนให้หนักแน่นและกว้างใหญ่ดุจแผ่นดินหรือผืนน้ำ นะครับ การทำสมาธิเบื้องต้นคือการทำสมาธิเบื้องต้นเนี่ยหากปฏิบัติเป็นประจำจะทำให้จิตใจเบิกบานสมองแจ่มใสหายเครียดซึ่งหลักของการทำสมาธิ คือ การเอาจิตใจไปจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับกำหนดลมหายใจเข้าออกและหยุดการคิดถึงเรื่องอื่นๆทั้งหมด การปฏิบัติให้ เลือกสถานที่ที่เงียบสงบนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือห้องพักเป็นต้นนะครับ ก็สามารถฝึกสมาธิเบื้องต้นได้นะครับประโยชน์ ของการมีสติ นะครับ ช่วยให้เกิดความระมัดระวัง ป้องกันภัย เหตุร้ายต่างๆได้ ช่วยให้การทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ช่วยป้องกันไม่ให้ตกสู่ความชั่ว ช่วยให้สำนึกตระหนักในหน้าที่เสมอ สติช่วยให้ปรับพฤติกรรมทางกาย วาจาและใจถูกต้องเป็นสุจริต สติช่วยให้มีความคิดและ รับรู้วัตถุภายนอกแจ่มใส สติช่วยให้มีจิตใจบริสุทธิ์ สติช่วยให้ไม่หลงไหลอารมณ์ต่างๆที่มากระทบ สติ มีคุณมากเหมือนหัวใจในการทำงานทุกอย่าง และเป็นหลักงามแม้ผู้มีความรู้มากนะครับ การประเมินระดับของการมีสตินะครับ การประเมินระดับของการมีสตินะครับ เทคนิค เตือนจิตตนเองในช่วงที่มีจิตถูกกระทบ ทางตาทางจมูกลิ้น ทางกายและจิตนะครับ ในระยะที่เราฝึกสมาธิ นะครับการมีสตินะครับ ก็อย่างที่เราได้พูดไปแล้วนะครับ ในเรื่องของประโยชน์ต่างๆ ตรงส่วนนี้นะครับ สำหรับบทนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวิชาสุขภาพและ ความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ในบทที่ 4 บทที่ 5 แล้วก็ในบทที่ 6 นะครับ ก็นักศึกษาก็อย่าลืมนะครับ ทบทวนบทเรียนนะครับ แล้วก็ ทางคณะอาจารย์นะครับ ก็ได้มอบหมายเกี่ยวกับเรื่องของใบงานใบความรู้นะครับ ให้กับพวกเรานะครับ ก็พูดถึงเรื่องของสุขภาพนะครับ ก่อนจบขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับ ในเรื่องของณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ในเรื่องของ โควิด -19 นะครับ ก็อยากจะให้พวกเรานะครับทุกคนนะครับ ก็ ดูแลตนเองนะครับ ตามที่ มีข้อมูลอยู่นะครับ ไม่ว่าจะสวมแมสใส่หน้ากากนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยระลอกที่ 3 เนี่ย มันก็ทำให้ มีเคสต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ ตรงส่วนนี้ก็อยากจะฝากนักศึกษาหรือทุกท่านนะครับ ที่ดู EP นี้อยู่นะครับ คลิปนี้อยู่นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ